ทุกคนดูนิ้วโอ้โหเฮียเซ็นเซอร์บานเลย เลือดออกด้วยครับดูนิ้วผมครับทุกคนครับตอนนี้รอผ่าตัด ไม่ใช่รอผ่าตัดรอเอาเหล็กออกนะครับสวัสดีครับช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับทุกคนครับวันนี้นะผมมีฤกษ์งามยามดีนะครับที่ผมจะไปเอาเขาเรียกว่าไงอะ เหล็กที่นิ้วออกนะครับก็คือผมได้นิ้วหักนะครับผ่าตัดมานะครับแล้วก็ดามเหล็กไปตามภาพที่เห็นนะครับทุกคนครับก็วันนี้วันที่19กุมภานะครับ19กุมภานะครับคุณหมอนะครับได้นัดผมไปเอาเหล็กออกนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยนิ้วผมเป็นอะไรนะครับผมเนี่ยเตะบอลนะครับเราได้เป็นผู้รักษาประตูครับทุกคนเป็นผู้รักษาประตูแล้วทีนี้ผมรับบอล ผิดท่าไม่ได้รับผิดท่าหรอกไม่ได้ตั้งใจรับผิดท่าหรอกก็บอลมันเฉียดนิ้วก้อยนะครับมีคนยิงมาแล้วก็บอลเฉียดนิ้วก้อยก็เลยได้รับไว้นะครับมันก็เฉียดนิ้วก้อยตอนแรกก็คิดว่าไม่หักครับพอไปเอ็กซเรย์ดูก็ หักนะครับผมหมอบอกว่าต้องผ่าตัดนะครับโอ้โหผมเนี่ยใจเสียวตรงนี้แหละต้องผ่าตัดเนี่ยผมเนี่ยใจเสียเลยเพราะว่าเกิดมาในชีวิตผมไม่เคยผ่าตัดแม้สักครั้งหนึ่งเลยนะครับทุกคนครับก็เป็นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับแล้วผมก็ต้องไปผ่าอีกรอบรอบแรกผมผ่าใส่เหล็กมาแล้วนะวันนี้ผมก็ต้องไปผ่าเอาเหล็กออกอีกนะครับผมโอ้โหชีวิตนะครับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปนะครับ vlog เก็บความทรงจำอันนี้ไว้สักหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ในนิ้วผมเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างตอนนี้เลขาหมอนก็มาแล้วนะครับโฟวันนี้โฟเซียนก็ติดรถมาด้วยนะครับเพื่อจะไปดูนิ้วผมคุณโฟจะไปช่วยหมอผ่าตัดด้วยนะครับ
จะช่วยดึง แบบบอกหมอไม่ต้องฉีดยาชา
ฉีดเถอะนะครับผมได้บอกหมอแล้วว่าหมอต้องฉีดยาชาให้ผมนะ ไม่งั้นผมร้องแน่เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลก่อนเลยนะครับผม
วันนี้ PRATHAN จะมาเอานิ้วออก
เอานิ้วออก
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่ที่ผมลืมบอกอยู่ที่โรงพยาบาล ด่านขุนทดนะครับจริงๆผมไม่ได้อยู่อำเภอด่านขุนทดนะจริงๆผมอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะครับทีนี้หมอที่โรงพยาบาลผมอ่ะเขาไม่มีแบบผู้เชี่ยวชาญทางกระดูกไงก็เลยส่งตัวมาที่นี่นะไปเดี๋ยวเราไปผ่ากันนะครับตอนนี้หมอรอนานแล้วมีมาสายด้วยไอ้หมอนพร้อมยังครับ หมอนพร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลยดิ let's go ดิ let's go ดิ
อืม
ในผมจะบอกก่อนนะครับว่าในโรงพยาบาล ถ่ายไม่ได้นะครับไอ้โฟเก็บกล้องดีเว้ยเดี๋ยวหมอด่า <laughs> ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวผมจะพยายามแอบถ่ายนิ้วผมให้ดูสักนิดนึง
วันนี้ PRATHAN จะมาเอานิ้วออกใช่ไหม
ไม่ใช่เอาเหล็กที่นิ้วออกไม่ใช่เอานิ้วออก นะครับ ไปนึงนะล็อกรถก่อนไปเดี๋ยวเราไปเลย ทุกคนดูนิ้วโอ้โหเฮียเซ็นเซอร์บานเลย เลือดออกด้วยครับดูนิ้วผมครับทุกคนครับตอนนี้รอผ่าตัด ไม่ใช่รอผ่าตัดรอเอาเหล็กออกนะครับไม่รู้ว่าจะเจ็บแค่ไหนตอนนี้หัวสมองผมคิดไปต่างๆนานาแล้ว ปวดมากเดี๋ยวรอดูเจอกัน ไม่ค่อยมีกระจิกกระใจถ่ายคลิปเท่าไหร่ สวัสดีครับตอนนี้ก็ ผมได้ทำการถอดเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูมือผม นี่พันแบบใหม่ด้วยผมจะบอกเลยว่าพันแบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นไงเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปเล่าอะไรให้ฟังที่รถนะครับประสบการณ์ของผมในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเจ็บปวดที่งดงาม ต่อไปหน่อยครับ ไปหน่อยครับ ไปบอล กินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ กินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะเดี๋ยวค่อยไปหากินข้างนอกตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมไปเล่าประสบการณ์ผมให้ฟังที่รถพร้อมกันนะครับ ทุกคนจะได้รู้โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถเรียบร้อยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันอยากรู้อะไรไหม
อยาก
อยากรู้ว่าอะไรถามมาดิ
เป็นไงแบบเอาเหล็กออกอะเป็นไง
ความรู้สึกตอนแรกอ่ะผมบอกหมอคุยกับหมอสองคนเลยบอกว่าเขาว่าไงอ่ะคุณหมอถอดเจ็บไหมหมอบอกเดี๋ยวก็รู้แล้วก็ยิ้มมุมปาก แล้วนี้ผมบอกหมอใช้ยาชานะ ครับหมอใช้ยาชานะ หมอบอกได้ครับตอบไปเบาๆนะได้ครับเบาๆทีนี้ไปรอคิวแบบเอาเหล็กออกนะครับเอาเครื่องมือมาดึงผมจับจับจับโอ้โห แต่มันรู้สึกไม่เจ็บนะทุกคนนะมันแบบเหมือนแบบมีอะไรดึงออกจากกระดูกเราอะมันรู้สึกเหมือนดันๆอะดันๆรู้สึกดันๆนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไงนะ แล้วทีนี้เซอร์ไพรส์อีกเลย
เซอร์ไพรส์อะไรอีกอะ
แผลเป็นแผลเพราะว่าหมอพันนิ้วเราไว้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ เออ
2 อาทิตย์ เราไม่ได้เปิดออกเลยแต่ทีนี้พอเปิดมาเป็นแผลครับเป็นแผลใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ
ใช่
แผลเวอะตรงนี้นะครับ
เออเขารู้เขารู้เขารู้
<laughs> นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกหมอคิดว่าแต่กระดูกโผล่นะกระดูกนิ้วโผล่
อืมอืมใช่ใช่
แต่จริงๆไม่ใช่กระดูกมันเป็นแค่เนื้ออยู่นะครับถ้าเป็นกระดูกโผล่ในงานงอกอีกเขาจะเย็บอีกอะแล้วก็รักษาอีกยาวอะชีวิตผมต้องวนเวียนอยู่แบบที่โรงพยาบาลตลอดอย่างนี้เหรอนะครับเดี๋ยวก็นัดมาอีกวันที่อะไหรนะ
วันที่1 มีนา
1 มีนานะครับ
แต่มาดูแผลนั่นแหละ
นะรู้แผลนะครับทีนี้ผมก็ต้องล้างแผลทุกวันนะครับนิ้วผมตอนนี้
ใช่ต้องไปโรงพยาบาลด่วน
ใช่แล้วหมอบอกว่าถ้าไม่เป็นหนองอะไรก็วันเว้นวันได้นะครับ
ก็อะไรสิ่งสำคัญคืออะไร
กำของ
ใช่
ผมไม่ได้กินส้มตำมานานมากเอ้ยแอบกินอยู่ <laughs> แอบกินอยู่นะครับ
แต่เป็นตำไทยนะมันก็แบบไม่ได้แต่มันก็เป็นของเปรี้ยวของดองแหละ
ใช่ก็ห้ามกินแหละเป๊ปซี่ด้วยสำคัญเนี่ยกาแฟเนี่ย
ใช่
นะครับแต่
ที่พูดมาเนี่ยกินทุกอย่างเลยค่ะไม่ได้กำอะไรเลยค่ะ
<laughs> ที่บอกว่ามากินทุกอย่างแต่ไม่ได้กินบ่อยไง
ใช่
แต่ไม่ได้กินบ่อย
เป๊ปซี่นี่เพิ่งจะมากินช่วงหลัง
ใช่ครับแต่ตอนนี้ผมก็หิวเป๊ปซี่อีกแล้ว
ๆไม่ให้กินไม่ให้กินต้องเน้นต้องเน้น
<laughs>
ต้องเน้นเป็นน้ำเปล่านะคะแล้วก็เป็นไข่ต้มข้าวต้มอย่างเงี้ยโจ๊ก
ผมเอาเหล็กออกแล้วผมก็รู้สึกโล่งใจ แบบระดับหนึ่งว่าไม่มีเหล็กอยู่ที่มือผมแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
นะครับแต่ตอนนี้หมอบอกว่าขยับได้ผมยังไม่กล้าขยับดูเลย
ตอน ตอนเนี้ยพันเหมือนตีนหมาจิ้งจอกอะ
ดูดิ โรงพยาบาลนี้โอ้โหบอกเลยว่าหมอบริการดีมากนะครับ
ใช่เราประทับใจมากกับโรงพยาบาลนี้มาก
แล้ว เขาต้อนรับพนักงานเอ้ยไม่ต้อนรับพนักงานต้อนรับคนไข้
ตอนรับ
<laughs> ต้อนรับคนไข้ดีมากนะครับ
ต่อไปก็จะเล่นอีกไหมบอลอ่ะ
ก็หายดีผมเล่นแน่
ก็คือเล่นได้แต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์ safe
เดี๋ยวต้อง safety ดีๆหน่อยครั้งนี้นะครับใครไม่
เออใช่ใช่
safe ช่างมันผมเป็นมาแล้ว
<laughs> โอเคแล้วใช่ไหม
ผมขอ safe เถอะ นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปหาร้านข้าวกินดีกว่าไหม
ใช่ไปหากินข้าวกัน
ไปถือว่าเป็น vlog เล็กๆ อ่ะเดี๋ยวผมพากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าผมกินอะไรไม่ได้นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนนี้ นะครับ จอดหลังร้านได้ไหมวะ
เออต่อต่อเถอะ
ได้เลย
อะไรวะ
ขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายต้นไม้เนี่ย
เออวะ
มีสองอย่างไง
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีค่ะมีแต่ต้นไม้
อ๋อต้นไม้สองถุงนะ
<laughs> โอเค
มา ลงเลยไปเฮา เออ
เนี่ยอยากปลูกแบบนี้
อะไร
นี่เนี่ยอยากปลูกแบบนี้ ทำเป็นรั้ว
มันคืออะไร
ไม่เราจะปลูกต้นหอมผักชีใส่ไง อยากทำแบบนี้ดูไปเป็นตัวอย่างดิ
ถ่ายเป็นตัวอย่างครับดูดิข้างในมีอะไร
เอาใส่เนาะเอาหมูค่ะ
อ๋อ เขาไม่มีดินเลยมัน
ใช่อยากทำแบบนี้
มีแค่ฟองน้ำเองนี่
ไม่ใช่นี่ดินมันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหม
ปุ๋ยก็บอกปุ๋ยอยู่เมื่อกี้
ไม่มีดิน
หรอ ที่ใส่ดินไหมคะอันนี้
ไม่ใส่ดินใส่แต่น้ำอย่างเดียว
เอาเม็ดมันใส่ในฟองน้ำ
แล้วเอาไม่ใส่ฟองน้ำแช่ฟองน้ำให้เปียกก่อน
โอ้
ถ้าแช่ฟองน้ำให้เปียกเองก็ไม้จิ้มฟันน่ะแตะ เปียกไอ้จุ่มก็น้ำหน่อยก่อนจุ่มก็ไอ้เม็ดแล้วเองก็ไอ้วงฟองน้ำมันเขาจะทำมาสำเร็จเลยใช่ไหมเจาะ ซื้อสำเร็จอ่ะแล้วก็เอามาใส่ในช่องมันนิดนึง
มาแล้ว ก็ต้องเลยอะไร
อืม
เล็กอะ
เส้นเล็กครับ
เล็กเหมือนกันครับหมดละ
มาม่า
มาม่าเหรอผมก็กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยวแหละวิธีการปรุงก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยตอนแรกเราต้อง
ไม่ขี้เกียจเดิน คิดน้ำก่อน
มาคอแห้ง
เดี๋ยวใส่อะไรก่อน
แต่วันนี้ผมจะไม่เผ็ดมาก ใส่พริกแค่สอง
เผ็ดอันหนึ่งก็พอแล้ว
เลยเผาเนี่ยพริกเผาเนี่ย ปั๊บ ต่อไป
เป็นอะไร
ใส่ถั่วผมชอบกินถั่วเยอะมันจะได้แบบนัวๆ ใส่ลงไปเลย จริงๆมีช้อนใหญ่กว่านี้ไหมมือจะสั่นๆหน่อยครับ
พอแล้ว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 
ฮะทำไมเอาอีก พอแล้วมัน แล้วก็น้ำตาล ประมาณ4ช้อน
5 ช้อน
ประมาณ4ช้อนนะครับ จ้า อะไร <laughs> เสียงน้องแต่เลือดแล้ว
ดูคุณโฟกินแบบเด็กน้อยมากไม่ใส่พริก
โอ้พริกไม่ไหลครับพริกไม่ไหลครับ
ใส่เนี่ย
ใส่นิดนึง
ไอโฟมือไม่สั่นเลยนะ
เอาสั่นจริงนะเนี่ยไม่ได้แกล้งนะเนี่ย
อ๋อ
เข่าทรงวะเนี่ย
อ๋อเอาให้ดูให้เรื่อง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้พอผมชอบกินรสชาติ เผ็ดเปรี้ยวหวานประมาณนี้นะครับชิมน้ำก่อน
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
พอดีพอดี
โฟกินเปรี้ยวนะ
โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาพูดสักนิดนึงนะครับเรื่องของหลายๆคนเนี่ยยังจะไม่รู้ว่า อาจจะไม่รู้มีความบางคอมเมนต์เหมือนกันว่าเห็นนิ้วผมแล้วถามว่านิ้วผมเป็นอะไรนะครับบางคนก็ไม่ได้ดูคลิปนะครับ
อืม
ก็ผมเนี่ยเตะบอลเป็นผู้รักษาประตูแล้วนิ้วหัก นะครับ แล้วก็ทีนี้บอลเนี่ยมันโดนไปเฉียดนิ้วนะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยทำไมมึงเอานิ้วก้อยไปรับบอลผมไม่ได้เอาตั้งใจเอานิ้วก้อยไปรับบอลบอลมันเฉียดไปนะครับใครจะไปตั้งใจเอานิ้วก้อยรับบอลใช่ไหมโฟ
ใช่ใช่ใช่ใครยิงคุณครับ
ไอเอิร์ธ น้องรู้จักกันนั่นแหละนะครับมันก็จะโทษคนยิงไม่ได้หรอกหลายคนบอกถามว่าใครยิงใครยิงมันไม่สามารถโทษคนยิงได้มันเป็น วิถีบอลนะครับบอลมันมาไงเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเราเป็นผู้รักษาประตูเขาเต็มที่ของเขาเลยนะครับผมก็ไม่โทษใครเลยนะครับโทษตัวเองแต่ทำไมมึงไม่อยู่บ้านเฉยๆไปเตะทำไม
ใช่
<laughs> ทีนี้ผมรักษาเป็นเดือนแล้วนะเดือนกว่าได้แล้วตอนนี้นะ
อืมเดือน2
ใช่ไหม
วัน
ไม่เดือน2 วัน
ก็มึงเป็นวันที่17ไอ้ควายเราวันนี้19เดือนใหม่ ก็17มกรามาถึง17กุมภาคือเดือนหนึ่ง แล้ว19อีเศษ2ก็คือ1 เดือน 2 วันถูกไหม
โอเค ผมไม่เถียงนั่นแหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ <laughs> คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะดูแบบยังไงว่าสับมั่วๆไปนิดนึงนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับในโรงพยาบาลก็ถ่ายไม่ค่อยได้นะครับ ก็ตามนั้นแหละนะก็มาอัปเดตนิ้วให้ดูว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็ เหมือนจะกำได้สักนิดนึงแหละแต่ผมยังไม่กล้ากำนะครับ ไป let's go ปิดคลิป